สงกรานต์ปีนี้ขอเชิญเที่ยวงานปิดทองหลวงพ่อพันปี หนึ่งเดียวในสยาม และร่วมเป็นเจ้าภาพเททองหล่อพระโมคคัลลาพระสารีบุตร สูง สอง เมตร พระสังกัจจายมหาเถระ หน้าตัก สามสิบสอง นิ้ว และรูปเหมือนหลวงพ่อสวาท อดีตเจ้าอาวาสเท่าองค์จริง ณ วัดเขาถ้ำพระ ตำบลดอนทราย อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี เริ่มงาน สิบห้าถึงสิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมงาน สาม วัน สาม คืน วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปิดทองขอพรหลวงพ่อพันปี หนึ่งเดียวในสยาม วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบหก นาฬิกา ทำบุญส่งน้ำพระ สนุกกับรำวงย้อนยุค วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที พิธีเททองหล่อพระ อย่าพลาด สิบห้าถึงสิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เที่ยวงานปิดทองหลวงพ่อพันปี หนึ่งเดียวในสยาม และร่วมเป็นเจ้าภาพเททองหล่อพระ สร้างธนาคารบุญอันยิ่งใหญ่ เสริมอำนาจวาสนา ยศถาบรรดาศักดิ์ กิจการงานใหญ่โต มีรากฐานที่มั่นคง ชีวิตมีแต่ความสุขตลอดไป ติดต่อร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพเททองผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย ชื่อบัญชี วัดเขาถ้ำพระ เลขที่บัญชี หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สาม หก เจ็ด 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 หนึ่ง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เจ้าอาวาสวัดเขาถ้ำพระ โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า สี่ หก หนึ่ง เก้า เก้า